โอ้ปลาโตใหญ่ครับ มันมันมัน ครับครูครับ
ใส่โลครับ
สุดยอดครับใส่โลครับ อืม เฮ้ยเนื้อเกลือเลิฟ
พี่ก่อนนึงครับ ม่วนอีหลีขี้เกือบแตก สวัสดีครับ พบกับผมในช่องม่วนอีหลีขี้เกือบแตกนะครับวันนี้ผมกะสิพานานามามัดเบ็ดนะครับนานาอันใดที่มัดไปแล้วก็อย่าว่ากันเด้อครับผมกะสิมาแนะนำนะครับ วิธีของผมที่ผมหัดที่ผมใส่น้ำขวดน้ำปลาชะโดซิ่งผมเองนี่แหละครับ ก็มีนานาหลายคนครับมาคอมเมนต์ว่า สอน วิธีมัดนะครับวิธีเก็บผมกับมื้อนี้ผมกะสิมา แนะนำวิธีมัดกับวิธีเก็บนะครับเก็บแบบใดจังมันสิบ่ของกัน อุปกรณ์ผมมื้อนี้ก็สิมีนี่ครับ ตะขอเบอร์ยี่สิบนะครับของอีหยังก็ได้ครับแต่เป็นเบอร์ยี่สิบขึ้นไปใหญ่กว่านี้ก็ ประมาณยี่สิบสองครับสิพอดีขันใหญ่กว่าเกินนั้นอีกอะมันกินปลามันระแวงนะครับ ก็สิมีตะขอ มียางยืดครับ นี่ยางยืดยางยืดเอามาไว้เฮ็ดหยังรอเบิ่งนะครับ แล้วก็มีสายสลิงนี่ครับ สายสลิงกะอันนี้ห้าสิบปอนด์นะครับ สี่สิบปอนด์แนะนำว่าสี่สิบปอนด์ขึ้นนะครับนั่นน่ะ ขนาดสี่สิบปอนด์ผมล่าสุดมาครับขาดไปสองครับ มันก็แล้วแต่จังหวะมันนำเลยครับนั่นน่ะ แล้วก็ตะขอ ก็สิเป็นสายด้ายครับมื้อนี้ด้ายนี่ครับด้าย ได้นะครับด้ายนี่ก็ของผมเองผมใส่แต่ลังสี่สิบขึ้นนะครับ ผมก็สิมีลังสี่สิบแล้วก็ลังหกสิบครับ แต่ลังหกสิบน้ำลานหมดครับผมก็เลยได้เอาเป็นลังสี่สิบครับนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ นี่ แบบสำเร็จนะครับนี่ผมสิพามามัดวิธีของผมอย่างนี้ครับเห็นบ่ครับนั่นน่ะตะขอเป็นตะขอคูอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ ก็จะมีขวดน้ำมือนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ครับผมก็สิพามา มัด สลิงนี่กะ ศอกหนึ่งนะครับประมาณสามสิบเซนครับเอาแค่ศอกเดียวพอใส่ยาวหลายไปได้ครับเปลือง เอาแค่กันฟันหนากันฟันมันซื่อๆครับ นี่นะครับวิธีมัด เอาสลิงครับเงลงไปหูหนาครับให้มันทะลุมากข้างหลังประมาณนี้ แล้วกับผันเลยครับ สี่เทือขึ้นนะครับแนะนำว่าสี่เทือขึ้น นี่ครับแล้วเอาป้ายสลิงครับ เงจากข้างหลังไปข้างหน้า นี่ครับ นี่เขาก็ดึงออกมาครับ นี่ แล้วก็ดึงมันแน่นครับ ระวังมือเนี่ยเด้อครับเวลาดึง อย่ามันพลาด นี่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เฮ็ดคือเก่าครับ แต่รอบนี้เราต้องเงจากข้างหลังนะครับเพื่อที่เราจะใส่สองตะขอ นี่ครับ เงจากข้างหลังมาข้างหน้าเราก็ลูดมา นี่ครับ หน้าๆกะว่าประมาณสามขอนิ้วครับ ผมเอาแต่สามขอนะครับนี่ จากป้ายครับ จากมองตะขอครับแล้วก็ มองตะขอนี่ครับมันสิได้ประมาณนี้นะครับแล้วตะขอเราต้องหัดให้มันแบบ คนละขางกันนะครับเห็นบ่ครับนานามันสิ เห็นบ่ กล่องมันเห็นบ่นี่ นี่ครับมันสิคนละขางกันเลยนะครับ คนละขางเพื่อหยังเพื่อที่แบบ เฮาบ่ได้วัดนะครับนานาแบบเวลามันกลืนเข้าไปไหมครับ เรานานาคิดภาพเบิ่งเอาเด้อครับเราเวลาปลามันกลืนปุ๊บมันสิคาย มันสิของหน้าของหลังมาเลยครับแต่แบบนี้ มันก็บ่ค่อยอยู่ปานใดครับมันบ่ค่อยแบบมันดึงดึงดึงมันคายมันก็หลุดแต่ผมเฮ็ดแบบนี้ครับคนละขางก็เลยอย่างนี้ครับ ให้ตัวใดกินแบบส่วนน้อยครับที่สิพลาด นี่ครับประมาณสามขอนี้ครับกับผันคือเก่าครับ สามเทือพ่อครับเทิงๆ ข้างบนนะครับบ่แม่นเทิงๆข้างบน นี่ครับ สามเทือพ่อแล้วก็เอาจากป้ายครับเงมาข้างหน้า สอดมาข้างหน้า นี่ครับอย่างนี้ครับแต่เวลาดึงกับระวังมือนำด้วยครับ นี่ ดึงให้มันแน่นๆ ดึงตะขอบนแล้วก็ดึงตะขอไตครับ นี่ แนะนำว่าใส่ถุงมือด้วยครับ มันสิเจ็บ แต่ผมเฮ็ดดูมันก็บ่ค่อยเจ็บครับ นี่เห็นบ่ครับนั่นน่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับเห็นบ่ครับมันสิอยู่ตรงขามกันเลย นี่ครับ แต่ก็ได้นะครับ ได้ได้เราต้องเอามาเฮ็ดมัดห่วงมัน นี่ครับ เอากาว่าประมาณน้อยนึงครับขอนึงแค่นี้ครับ เฮ็ดเป็นห่วง เอาก็มัดครับ เอาได้ยังก็ได้ครับนาน่าให้แต่มีก้าวห่อนหยอดอยู่อยู่หมดเลยครับ ผมใส่มาแล้วได้เย็บผ้าผมก็ยังเอามาผันแล้ว สี่โลหาโลไปยังเอาขึ้นแล้วครับ ขนาดได้เย็บผ้า นี่ครับ พันไปเลยครับ พันกาวาประมาณมาครึ่งนึงครับอย่าท่านพันให้มันสุดเด้อ นี่ครับ แล้วก็เฮ็ดป้มมันแน่ให้มันอยู่นี่ครับ แล้วก็ป้ายมันครับนั่นน่ะ นี่ครับเห็นบ่ เห็นป้ายมันบ่ครับเฮาก็จะงอครับงอให้มันมาทับได้ที่เราผันรอบแรกไว้ นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับป้ายมัน แล้วเราก็เอาด้ายนะครับผันใส่เราต้องบีบขึ้นมานะครับบ่งั้นมันบ่อยู่ นี่ครับบีบเราก็ผันทับเลยครับนี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่ พันไปเรื่อยๆครับนะนะ แล้วก็พันไปพันไปพันไป พันไปแล้วก็คอดไปน้ำแน่ นี่ครับ นี่แล้วก็จุด ไปเช็คครับจุดออก นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับนั่นนะ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นี่ นี่ครับ แล้วก็เอากาวห่อนครับหยอด นี่ครับ นี่ ให้จะมีกาวห่อนหยอดครับนะนะ สายได้กับยูครับผมใส่มาแล้วนี่ครับ แล้วก็น้ำขวด แล้วก็ได้อันนี้ นี่ได้นี่นะครับเพื่อที่จะเอาไว้หัดน้ำขวด ได้นี่ผมก็ตัดแล้วแต่หมายของนานานะครับว่ามันลึกลึกเท่าใดลึกจากเมตร ของผมก็ตัดไว้ประมาณสองเมตรครับ ตัดเพื่อไว้ ผมก็มีแต่ตัดเพื่อไว้ครับ นี่ครับ ปลายมันครับเห็ดโป้งก่อนครับ นี่ครับ กันมันหลุดครับฮัดน้ำขวดกะฮัดแบบธรรมดานี่แหละครับแบบที่ว่านะแกะได้แน่แกะบ่ได้กะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ นี่ ผมก็ฮัดแล้วก็ เกี่ยวสองเทือ สามเทือก็แล้วแต่ นี่ครับ ผมเฮ็ดแบบมันหูดได้นะครับ เพื่อแบบที่ว่าป้ามันดึงเขาใหม่เขายังอย่างนี้แล้วมันดึงอีกข้างนึงบ่ได้เขาก็แกะน้ำขวดออกเลย มันจังสิง่าย นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะลูด นี่ครับ แล้วก็ ผันไว้นะครับนี่ครับเวลาผันก็ ดึงมาอย่างนี้อันนี้โปนะครับจับไว้อย่างนี้ ถ้าก็ผันทับครับที่นี่ นี่ มันก็จะผันทับไปเรื่อยๆนะครับจนมันสุดเสือกที่เฮากะว่าไม้เฮามันลึกส่ำใดเฮาก็ตัดเพื่อไว้ นี่ครับ แล้วป้ายมันแม่นบ่ครับวิธีหัดน้ำสายหนานะครับวิธีของผมนะ นี่ครับผมก็จะ หัดป้มนะครับเฮ็ดป้มไว้จักเทื่อนึงกันมันหลุดครับเพื่อแบบมันถือตัวใหญ่แบบแห้งมันหลายแล้วมันแกเขาใหม่อย่างนี้สิครับ นี่ครับผมก็จะเฮ็ดป้มไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ สายหนา ที่หัดเมื่อกี้ครับ เอาก็จะเอามาสอดครับสอดเข้าห่วงทีเดียวนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ แล้วเฮ็ดนี่ครับเหมือนแบบเฮามัด นี่ครับเฮากับผ่านมา ประมาณนี้ครับเฮาเฮ็ดแบบให้มันหลุดได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของนานานะครับของผมก็ ผ่านแค่สองเทือสามเทือ นี่ครับสามเทือครับแล้วก็ลูดครับเฮ็ดแบบให้มันลูดได้นะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็ลูดครับนั่นน่ะ นี่เห็นบ่ มันลูดได้ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ แล้วก็ ยังยืดเอาไว้เห็นยังแม่นบ่ครับนี่ยังยืดวิธีเก็บนะครับนี่ เอากับผ่าน ใส่น้ำขวดไว้ ผ่านมาปั๊บ เอาผ่านให้มันสุดเลยครับ นี่ เห็นบ่ครับ สองตะขอนะครับนี่ นี่ แล้วก็ให้มันแนบกันอย่างนี้ครับ นี่ครับย่างครับ นี่ครับ นี่ครับแค่นี้เองครับนี่วิธีเก็บนะครับนี่ เห็นป่ะครับ เก็บก็ง่ายครับใส่ก็ง่าย ใส่น้ำถุงปุ๋ยลอยน้ำได้เลยครับนี่ นี่เลยครับ นี่ นี่ วิธีเก็บนะครับ นี่ยังยืดครับ ใส่ นี่ครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ แล้วเวลาเฮาสิใส่แม่นบ่ครับ เฮาก็ใส่ไว้น้ำถุงปุ๋ยเฮาลอยตามเลยครับมันบ่จมอยู่แล้วมันเป็นขวดน้ำเวลาเฮาสิใส่ย่างนี่ครับเฮาก็แกะออก นี่ครับ แล้วมามัดหัวไว้แทนนี่ครับสองเทื่อครับนี่ นี่เฮาก็ผันใส่เฮาก็ปล่อยปล่อยปล่อยเลยครับนี่แค่นี้เองครับนี่ แล้วก็เวลาเฮาสิมัดขึ้นเฮาก็คือเก่าครับ นี่ครับเอามาผันไว้ แค่นี้ครับแล้วก็แกะจากหัวมันที่เอาผันไว้ นี่ครับ มาใส่ นี่ครับ แค่นี้เองครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับนี่ นี่ แนะนำนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับ